ดอกไม้สวยงาม อยู่ที่ทางเข้าวัดดอยธรรมเจดีย์นะคะทุกท่าน วัดดอยธรรมเจดีย์ เป็นวัดของหลวงปู่กงมา แล้วก็ต่อมาก็เป็น หลวงปู่แบนธนากโรนะคะ ปัจจุบันก็เป็นท่านแว่น ดูดูความสวยงามค่ะ สะอาดสะอ้านมากเลย อันนี้อยู่ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะคะ ไทยที่จะต้องการสายปฏิบัตินะคะ สายธรรมยุทธ์ เงียบสงบมาก แล้วก็สะอาดสะอ้าน ทุกคนที่มาที่นี่ต้องมีระเบียบ เสียงดังไม่ได้เลย พูดนี่แม่แต๋วก็ได้ค่อยๆพูดนะคะ ฟังเสียงธรรมชาติ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะ ซุ้มประตูนี้